น้าเบียร์แปดแปดสวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในช่วงของพลังงานทางเลือกอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรอก spin Daiwa Crossfire LT สองพัน XH นะครับ XXH นะครับนะ LT สองพัน XH นะครับเบอร์ สองพัน ขนาดเท่ากันกับเบอร์พันแต่เพียงแค่ spool มันจะใหญ่กว่านะมันจุจุสายได้เยอะกว่าเบอร์พันแค่นั้นเลยขนาด body มันเท่ากันครับนะครับสำหรับใครที่กำลังงงอยู่เอ๊ะว่าจะเล่นรอกเบอร์อะไรนะครับน้าเบียร์คิดให้คิดง่ายๆแบบนี้ว่าเบอร์พันเบอร์สองพันตีปลาช่อน เบอร์สองพันห้าเบอร์สามพันตกชะโด แล้วเบอร์สามพันขึ้นไปเล่นงานหน้าดินครับทั่วไป ประมาณนี้นะครับให้เอาให้ทำความเข้าใจกันประมาณนี้นะครับถ้าอยากเล่นงานปลาช่อนกระสูบมันไม่มีมันไม่เคยเกินไซส์สองโลไปหรอกก็เล่นสักเบอร์พันเบอร์สองพันนะครับกระพงวังกระพงบ่อก็ต้องดูเบอร์สักสองพันห้าแล้วกันจุสายเยอะๆนะเผื่อเล่นโดนปลาใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับแล้วเล่นชะโดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะตัวนี้เป็นเบอร์สองพันนะครับดูสภาพก่อน สภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าสวยใช้ได้นะครับ นี่นะครับ สังเกตง่ายๆ เวลาเลือกรอก spin มือสองนะ ตามเนี้ยมันจะมีปัญหาก่อนนะครับ ตามตามกาดเนี่ยตามกาดพวกเนี้ยเนี่ยตามกาดตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยแล้วก็ตรงเนี้ยครับด้านล่างตรงนี้เวลาเราวางเราจะไม่ค่อยระวังนะครับ มันจะไปก่อนนะครับเห็นไหมดูกาดดูอะไรพวกเนี้ยแค่นี้เองนะครับรอกมือสองรอก spin ดูง่ายๆแค่นี้ครับนะครับ แล้วก็ฟังเสียง Daiwa เนี่ยจะเป็นเสียงเบานะ เสียงมันจะไม่ค่อยดังหรอกมันจะเบาๆแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็ spool เนี่ยมันจะเป็น spool ตื้นเห็นไหมครับแล้วมันจะมีองศาที่งุ้มเพื่อเวลาที่มันส่งสายเนี่ยมันจะส่งสายได้ไกลขึ้นนะครับ spool ตื้นแล้วองศางุ้มแบบนี้นะมันจะตีจะช่วยเราตีได้ไกลขึ้นนะครับใครที่บอกว่าอยากได้รอกตีไกลก็เล่นพวก Daiwa เนี่ย spool ตื้นๆแบบนี้นะครับ เปิดหน้ารอกปกตินะครับนี่นะครับหมุนลื่นมากดูความลื่นนี่นะครับแขนเป็นแขนแกนนะครับ สามารถเปลี่ยนซ้ายขวาได้ แขนแกนเปลี่ยนซ้ายขวาได้ ตัวนี้จะได้เป็นรอก หกจุดสอง นะครับ น้ำหนักตัวรอก สองร้อยยี่สิบห้า กรัมกำลังเบรกอยู่ที่ ห้า กิโลนะครับหนึ่ง ball bearing นะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วในกล่องไม่มีไดอะแกรมไม่มีประกันนะครับ ใบประกันมันหายนะครับ ราคาราคามือหนึ่งเนี่ย จะอยู่ที่เอ่อประมาณพันสองประมาณพันสองนะ ตัวนี้น้าเบียร์ขายอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เพราะสภาพมันดีดีจริงก่อนจะซื้อมือหนึ่งลองดูตัวนี้ก่อน เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับโคตรดีเลย ลื่นเลยนะครับลื่นๆเลยนะนะครับถ้าสนใจลูกค้าทักมาได้เลยครับ เดี๋ยวเรามีบริการพร้อมจัดส่งนะค่าจัดส่งอีก ห้าสิบ บาทครับตัวนี้ คุ้มคุ้มมากนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบบวกห้าสิบ เป็น แปดร้อยสี่สิบ บาท คุ้มครับยังไงก็คุ้มถูกกว่ามือหนึ่งแน่นอนนะครับ ใช้ดีลื่นๆแบบนี้ครับ จัดไปครับผม